สวัสดีครับ <coughs> เกตครับ มาพ้อกันอีกแล้วในเวลา 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเหมือนเดิม <coughs> เวลาเดิม มื้อนี้เช้าแหน่จักหน่อย ใผเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมานำเด้อครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง ไผอยากให้เฮ็ดอิหยังก็ได้ ฝนตกเลย เดี๋ยวนี้ฝนตกรินๆ บรรยากาศเป็นตานอนคือหยังนี่พี่น้อง
อันนี้เราก็ยัน
อากาศเป็นตานอนคือหยัง
นับเอาเงิน บ้านบ่ได้ตัด
คันนอนนี่ก็สิหลับอยู่เด้ บรรยากาศแนวนี้ บรรยากาศดีๆ เนี่ย
มันบ่บรรยากาศแนวนี้ก็นอนหลับคือเก่า
บรรยากาศมันเป็นตานอน ฝนตกรินๆ
อย่ากินหลาย เพิ่นว่า กินหลายแล้วมันเฮ็ดให้อืด ฝนตกรินๆ
ตกรินๆ ใจเย็นๆ ดีกว่า ฝนตกรินๆ ครึ้มๆ ใจเย็นๆ ดีกว่า
เออ มองสิฮักสิตาย มันบ่แม่นแนวได้กินบ่น้อยเด้ แนวกินบ่มีแฮง ไคอยู่ช่วงไปวัด เอื้อนให้ไปทุกเทื่อ บัดมาก็เกือบมาบ่ทันที่ตกเกาะเกือบตกน้ำที่ใส่ ไคอยู่ เทวดาเพิ่นก็เบิ่งตัว โทรศัพท์ก็อยู่ไกล ฝนก็ตก เว้าบ่แฮงบ่ได้ยินแล้วพี่น้อง
ว่า
ฝนตกตกขนาดนี้ ห่วย หน้านี่มันสิดีปะโถบ่ สามเขาบ่ฮ้อนเด้นี่
เฮ้ย ตากฝน
ห่วย แต่กี้บ่ได้ตีบ่ได้เลือกเลย ฝนก็ได้ แข่งลำเบิดมื้อพู้นแหล้ว เทื่อก็เอาผ้ายางไปห่ม อันเปื้อนก็เอาผ้ายางออก แดดออกมาจักหน่อยก็รินอีก คันสิหยุดก็สิเคิบไปมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง <laughs> ฟ้าว ดำนาฝนตกดินนี่คักแท้เด้พี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็สิเข้าพรรษาแล้วเด้ อีกเดือนหนึ่งก็สิเข้าพรรษาแล้วเด้ ปีหนึ่งมันสิโดน คราวเดียวหนึ่ง คราวแต่กี้ก็เอามื้อเป็นมื้อโลด จักอันนี้ยามใด ซุมื้อนี้มีเวลา มีอันนี้เบิ่งแล้ว ซักเครื่องแล้วก็คุยขึ้นมา ขนไก่
จักสิคุยหยังให้พี่น้องฟังแหล้ว <coughs> บรรยากาศครึ้มๆ แนวนี้ มีแนวเดียวหั่น <laughs> นอน
นอนก็บ่ได้เวียก ผู้มีงัวมีควายนะแฮงสิคัก
ปลูกลามมันได้ของมาให้กินก็ได้เอา
สิได้ไปเกี่ยวหญ้าติ
เฟืองก็มี เกี่ยวเฮ็ดหยังเนี่ย
ฝนตกห่ำสิไปเกี่ยวหญ้าติ
พอเกี่ยวมื้อไหนเลยเมื่อวาน
หือ
หญ้า
ไคอยู่ตัวได้เกี่ยวเมื่อวาน ฝนบ่ตก ถ้ามื้อนี้ก็ฝนตก เอามื้อนี้ไปไส มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน ไปงานได้ฝนตก เฮ็ดได้
ฝนตกก็สิเฮ็ดให้หุ่มตัว
นับพ่อ พ่ออยู่ไหนที่ตาย
ตอนเที่ยงเขาเฮ็ดหยังอะ โอ้ย คุยคอยพี่น้อง ย้านบ่ได้ยิน <laughs> อันก้มหน้าลงไปแม่นโลด มันมี มันมี มันมีโลด <laughs> เงยหน้าขึ้นมายังไคแน่
บ้านแม่นหม้อ บ้านแม่นหม้อแบตอันไฟอ่อน
ก้มหน้าเฮ็ดแล้วบ่ได้ยินแหละ เว้าคอยแหละ
เอาตั้งไว้ไกลเว้ย
ไมค์ก็บ่ได้
ไว้ใกล้ๆ
ไอ้สั่งซื้อใหม่อีกก็ย้านเป็นคือเก่าอีก
ไปซื้อเอาเอง
ซื้อเอาเองก็บ่ได้ เขาขายอยู่หม่องไหน
เขาซื้อเขาบ่ได้สั่งเด้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อใดก็นั่งปวดแอวอยู่นี่ละ นั่งปวดแอวอยู่กับงานนี่นะ ก็ย้อนมื้อวานนี่มันอยากนอนนะเรือเอาโลดฝนจะตกจังซั่นน่ะ อันเจ้าของอยากนอนนะว่าฝนสิตก แต่กี้ผู้เฒ่าว่า เด็กน้อยอยากนอนมันขี้คร้าน
อืม
ผู้เฒ่าอยากนอนว่าฝนสิตก จักว่าจั่งใดแหล้วเนาะ คำเขาก็พร้อมจะให้ลูกให้หลาน คือกำลังใจเฮ็ดงาน
ตอนเที่ยงกินข้าวกับหยังล่ะครับ
โอ้ยมาถือเด้อกิน
กินกับหยังมื้อ
นึ่งปลานั่นเด้
ปลาบ่แซ่บเลย
ทอดเนื้อนั่นเด้
ทอดเนื้อกินอยู่มื้อเช้า
นึ่ง ส่วนปิ้งปลาทู แจ่ว แจ่วคือมีสองถ้วยอยู่
มื้อเช้ากินแจ่วกับอันนั้นน่ะ กินแจ่วกับเนื้อแห้งนะมื้อเช้า
เที่ยงมาก็สิบ่แม่นคือเก่าอีก
มาม่าก็บ่มีต้ม บ่ได้ซื้อมาไว้เด้
ซื้อเอาท่อนตัว
บ่มีเงิน
เงินซื้อสไปร์คือมี
ซื้อเงินซื้อ 200
มาม่าแฮงบ่แพงเท่าสไปร์ตัว
ยืมไปเบิดละ ยืมไปเบิดแล้ว
เบิดเลย
แม่ก็เอาไป 100 พ่อเอาไป 400 เบิด เกลี้ยงตับ เหลือ 20 กว่าบาท
เอ้า คือจั่งเขาเบิกเงินได้เงินกันอยู่วันนี้นะ
ได้อยู่บ่ทันได้ให้ตั๊ว มันสิไปได้
จั่งใด ไปเฮ็ดงานนำกันเขาก็ยังได้อยู่
ได้ก็สิได้แหละตั๊ว บ่ฮู้นำเขาเลย ได้ก็สิมาใช้หนี้ตั๊ว กรีดยางนี่สิขอส่วนแบ่งอยู่ดิ
เอา คือบ่ทันได้เก็บ คือจั่งหลายมื้อ
โอ้ มันเปิดหน้าใหม่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ้นเด้
แม่นสิโดน
อยู่ออกคนละหน่อยอยู่ที่วัด
โอ้ โอ้ น่ะ โลกตัวนี้ โอ้ อันนี้ตัวนี้ ความมันหาวนี่ บ่ได้เลือก ฝนตกบ่ตกก็หาว
ถ่ายโดนหลายเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ไปพ้อกันตอนกินข้าวตอนเที่ยงเลยพี่น้อง อันเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดงานพอละ ตอนเที่ยงเบิ่งกินข้าวเอา <laughs> มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ได้เวลาแล้ว ทอดเนื้อ แจ่ว แจ่วปลาทู ทอดเนื้อแจ่ว มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ แซ่บอยู่พี่น้อง กินข้าวกับแจ่วก็ได้ ถ้าแต่กินบ่ได้คุยนำพี่น้องเลย ม่วงแผ่นนี่ขาดบ่ได้พี่น้อง กินหวานๆ ลงไปนำ จั่งกลืนง่าย แม่ใหญ่กินอีกแล้ว บ่ทันได้มากินซื่อๆ กินบ่พร้อมกัน เออ กินข้าวสวยบ่ พอส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพด ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมา ฝากกดไลค์ กดแชร์นำ ในยูทูบก็ฤทธิชัย สุดอุ่น เฟซบุ๊กก็ฤทธิชัย สุดอุ่น พ้อกันใหม่คลิปหน้า บาย สวัสดีครับ